เปิดลานจอดเครื่องบินลิเดียในหมู่บ้านหรู น้องดีแลน-น้องเดมี่ พาชมบ้านหรู 40 ล้านมีลานจอดเครื่องบิน ยกให้เป็นครอบครัวคนบันเทิงที่มีคนติดตามกันเป็นจำนวนมากสำหรับครอบครัวของนักร้องเสียงดีลิเดีย ศรัณย์รัชต์กับหนุ่มแมทธิวที่ตั้งแต่แต่งงานและใช้ชีวิตด้วยกันจนมีลูกด้วยกัน2คนนั่นคือน้องดีแลนกับน้องเดมี่พี่น้องคนบันเทิงที่ฉายแววความน่ารักตั้งแต่เด็กและล่าสุดก็ได้พาไปชมบ้านหรู 40 ล้านบอกได้เลยว่าสวยหรูมากหลังจากที่มีข่าวลือหนาหูว่าลิเดีย ศรัณย์รัชต์วิสุทธิธาดาลงทุนซื้อบ้านหรูพร้อมลานจอดเครื่องบินราคากว่า 40 ล้านบาทในย่านพระราม 2 โดยบริษัทเบสโอเชียนกอล์ฟจำกัดเจ้าของโครงการเบสโอเชียนแอร์พาร์คได้ยืนยันถึงข่าวลือดังกล่าวว่าเป็นความจริงเจ้าของโครงการโฆษณาจุดเด่นของโครงการดังกล่าวด้วยว่าอยู่ที่ลานจอดเครื่องบินส่วนตัวสำหรับบ้านแต่ละหลังภายในโครงการมีสนามบินซึ่งมีรันเวย์พร้อมระยะปลอดภัยขนาด 800 เมตรโรงจอดเครื่องบินและการดูแลรักษาเครื่องบินตลอดจนโรงเรียนสอนการบินสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อตอบสนองความต้องการตามไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ที่รักและสนใจในด้านการบินอีกทั้งยังรองรับการเดินทางที่เป็นส่วนตัวและไม่ต้องกังวลกับการรอเที่ยวบินโดยสารอีกต่อไปและล่าสุดถึงแม้จะอยู่บ้านแต่ไม่มีเหงาจริงๆสำหรับครอบครัวดีนคู่ของลิเดีย ศรัณย์รัชต์และสามีแมทธิวดีนที่มีกิจกรรมให้ลูกๆน้องดีแลน-น้องเดมี่ได้เล่นเยอะมากอย่างการเล่นเซิร์ฟสเก็ตและล่าสุดยังพาไปอัปเดตบ้านหลังใหม่อีกด้วยซึ่งตอนนี้สร้างใกล้เสร็จแล้วและสวยมากด้วยแต่สุดท้ายลิเดียแมทธิวบอกว่าถึงจะเสร็จ 100% แต่ก็ไม่ได้อยู่ซึ่งทั้งคู่ก็ได้พาไปดูห้องต่างๆในบ้านและดูไปดูมานั้นทั้งคู่บอกว่าสรุปแล้วคือตัดสินใจจะทุบบ้าน